อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเที่ยงวันนี้ท่านผู้ชม บ่าวหมีสิต้มก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวนนั่นเองเนาะ อันนี้จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บ 2 กิโล 1 กะละมัง หมูยอสองเส้น หั่นเรียบร้อย อันนี้ก็ผักจากสวนของเรา ผักตังสาย ต้นหอม ผักชี กระเทียมเจียว หอมเจียวเนาะ ต้มน้ำซุปกระดูกหมู 2 ชั่วโมงแล้ว หม้อเดือดแล้วท่านผู้ชม ต้มกระดูกหมู 2 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าสูตรบ่าวหมีสิใส่ขิงเด้พี่น้อง ใส่เพื่อให้มันหอม ให้มันดับกลิ่นคาวหมูเนาะ ใส่ขิงลงไป อันนี้คือตอนขิง ต้มไปเปื่อยๆ กระดูกติดเนื้อ กระดูกก็ 3 กิโลพุ้นน่ะ เครื่องปรุงก็มีผงนัว มีน้ำตาล มีรสดี มีเกลือ แค่นี้ ที่สำคัญต้องต้มกระดูกให้มันเปื่อยเนาะ น้ำซุปมันถึงจะอร่อย ป๊าดโธ่พี่น้อง หม้อเดือด ใส่เส้นลงไปเลยจ้า เส้นอันนี้ก็สิเป็นเส้นสดเด้ เส้นก๋วยจั๊บลาวเนาะ ลาวเขาเอิ้นว่าข้าวเปียกพี่น้อง เส้นข้าวเปียก ล้างแป้งออกเรียบร้อย อันนี้เราจะลวกต้มลงไปในหม้อน้ำซุปเลยเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดกินเอง ต้มสุกแล้วเอามาตักกินทีเดียว มันสิบ่อืดเด้ หลายคนกินอืดนำบ่ทันดอก อันนี้จะเป็นเส้นเนาะ แต่ว่าเส้นก็แป๊บเดียว เดี๋ยวก็สุก ใส่เส้นลงไป ว้าว เส้นพุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง ถ้าเส้นสุกมันสิฟูอย่างนี้ เราก็จะใส่หมูยอลงไปเลยเนาะ จั่ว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  เน้นๆ เพราะเอาเฮ็ดกินเองเนาะ แซ่บแน่นอน หมูยอเน้นๆ หมูเน้นๆ สิล้นพอดี ท่านผู้ชม เต็มหม้อบักใหญ่ เชื่อบ่ว่าบ่พอกันกิน สาเหตุที่เฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อ เฮ็ดหลายๆ เพราะว่าเพื่อหลายคนเนาะ ครอบครัวใหญ่ พูน หมูยอ หมูยอลงแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว ว้าว ท่านผู้ชม เนาะ บ่าวหมีก็จะใส่หอมเจียวลงไป อันนี้หอมเจียวนี่พี่น้อง หอมแดงเจียว หอมหอมจุกจุก จะตามด้วยกระเทียมเจียว นี่ใส่ลงจุกๆ แบบนี้เลยเนาะ ว้าว ครบจบในหม้อเดียว บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเนาะ รสชาติได้ที่แล้ว ปรุงแต่ใส่พริกป่นกับมะนาวแค่นั้นเอง น้ำปลาบ่ต้องใส่ ผงนัวบ่ต้องใส่ ปาด ท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้ว บ่าวหมีก็สิตบท้ายด้วย ผักตั้งสายหอมๆ นี่ แบบจุกๆ ไปเลย สิล้นหม้อแล้วท่านผู้ชม เต็มหม้อจนคนบ่ได้ ใส่ไปเลย อ้าว นี่ไง อายา พร้อมเสิร์ฟท่านผู้ชม ไปๆ ไปกิน แล้วเรียบร้อยแล้ว ป๊าด โพดโพ เนื้อเน้นๆ ผู้ใดกินหลายก็เอาถ้วยใหญ่
มันสิฮ้อนจักมื้อเฮ้ย อย่ามาเว้า
ฮ้อน ใครเราทำมุดน้ำสบายแล้วอะ ยัดแต่บ่อนั่น ไปใช้ที่ต้นน้ำ
ใส่ของแม่
เอาปรุง เอาปรุง เอาถ้วยของยาย อันนี้มันเย็น มันฮ้อนนะ เอายาย
มันเย็น มันฮ้อน บ่ต้องใส่พริกเด้อ
ใส่แต่พริกกับ
บ่เชื่อ
ใส่แต่พริกกับอันน้ำส้ม
บ่ใส่ดอก
อันนี้ของพ่อชัยเด้อ นี่ถ้วยเด้อ ได้ข่าวว่าจองกระดูก
เอาแต่กระดูกให้ กระดูกใส่กระดูกมันเนาะ
โอ้ย ปากโป่งบัดนี้แหละ
เอาอีกดู
สดฮ้อนๆ บ่แม่นบ่ยายลี
บอกกับอำมาลาว่าจนได้คายออก
อันนี้พรชัย เอาปรุง เอาแพทย์เอามัน สวัสดีท่านผู้ชม
นี่นี่นี่แจ่วนี่เอา
สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง
อาหารตอนเที่ยง ตอนเที่ยง
ฮัลโหล สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
มันฮ้อนแบบนี้กินต้มข้าวเปียกจ้า
มาดูหม้อที มาดูหม้ออีกที
กินบ่เบิดมันก็สิตึงแล้ว
เนื้อเน้นๆ พี่น้องเห็นบ่
ต้องน้ำก็ถึงแล้ว
หมู หมูยอ นี่ บ่จกตา เนาะ เฮาเฮ็ดกินเอง เพราะฉะนั้นก็สิเฮ็ดแซ่บๆ
ใส่พริกน้อยใส่อีก
โอ้ย อย่าพอแล้ว
เขากินก็สิไปบังคับเขา ยายรวยก็ดี ปากให้ปากมัน
อย่ามันเผ็ด
เขากินเพราะว่า
ข่อยแห้งบ่แซ่บ
แนะนำให้เขาใส่พริก
บ่ใช่ มันแซ่บก็คือเขาบ่ใส่พริก
แซ่บ
มันขี้หาดแซ่บ คือว่าแล้วเขาบอกมอนเขาเคยกินเผ็ดเลย
เขาใส่ตายเลย
จะได้จะคืนเนาะ
ติดไปน้ำหมด
ใส่ในนี้ก็เผ็ด
ต้มแต่เทื่อ 2 โลนี่บ่ได้พอกิน
อันนี้เขาใส่บ่
เออ เอา
แล้ว
ใส่ถ้วยน้อย
เราบ่เอาหลายแล้วนะ
นี่เอามาลายเจ้า เอาไปกินเดียวเบิ่ง
กินบ่แคนคอ
หลายคนว่าต้มเบิดปานนี้ สิกินเบิดอยู่บ่ มันบ่อืดบ่ สิอืดอยู่ท้องพุ้นล่ะ ต้ม
เบิดกะเทถิ่มจ้านะคะ เบิดแล้ว
ต้มแต่เทื่อก็บ่เคยเหลือเลยล่ะ
เอา
เอาผักใส่นะ เอาพริกใส่
ลายบ่
มาทำอ่ะ
บ่วง
ต้องใส่พริกหลายเด้อ
ใส่บ่วง
บ่วงนี่เอา
เคยเขาอ้ายลูกกินบ่ บ่ลำนะ
กินเพื่อมื้อแลง
โอ้ย มื้อแลงก็หิวใหม่แล้วมันสิ
แล้วเป็นน้ำใหม่ละหมอหาบ่ได้แล้วเด้อ จักหน่อยบ่พอบ่ได้
เจ้าก็หิวแล้ว
สังเกตเบิ่งคนกินพี่น้อง
ไม่ใช่บุญเป้านะ มันฮ้อน บุญเป้าแน่
โอ้ย อันปากเรายายรวยเป็นห่วงยังอีก หึ
เป้าเลย
แล้วอยากเทลงเบิ่นหันกะเทกว่า
น่ะลมกระเป๋าอยู่เนาะบุญ
เราบ่เป้าก็ไปหายเรา ก็เราอยากกินฮ้อนๆ เราใส่พริกน้อยก็ไปหายเรา อยากให้ใส่หลายๆ เขากิน บ่แม่นเจ้าของกิน
อย่าไปปรุงรสชาติถ้วยคนอื่นเขายังบอก
เจ้าของอยากแบบใดก็กินแบบนั้น
ลงพุงนี่แหละใหญ่ๆ
คุณยายบอกว่าโพดโพพากันกินแล้วอ่ะ เป็นตาย้านเบิ่งแน่ ถ้วยละโล
สวดถ้วย
อันนี้ขนาดคนบ่หลายเด้อนี่ ไผบ่อิ่มเบิ้ลเด้อ เป็นไดแซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
สิบอกว่าบ่แซ่บ ข่อยก็งึดหลายเติบนี่ กินผู้ละโลถ้วย บ่แม่นถ้วยน้อยๆ พี่น้อง
อิ่มบ่อิ่มเลยพี่น้องกินเบิ่ง
ก็สิมีคนถามว่ากินเบิดบ่ อย่าไปถามคำนี้ ต้องถามคำว่าอันอิ่มบ่
เบิ้ลสองบ่
เลือกเอาไหมลูกนี่ เอาตัวนี้บ่
เอาละ
อ่ะ มือกล้อง
เป็นหยังคือต้มแต่อันก๋วยจั๊บ แต่ว่าต้มแต่ละเทื่อก็เบิดพี่น้อง บ่เหลือ เขามักกินอยู่เนาะ กินแทนข้าวนี่แหละอาหารเที่ยง
บ่มักหอม
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวบ่มีก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ หลายคนแนะนำมาทำไมไม่ทำก๋วยเตี๋ยว ก็มันยุ่งยากหลายขั้นตอน อันนี้ลวกทีเดียวจบเลย เอาลงในหม้อ
อันนั้นแบบเป็นหลอดเป็นหลอดมันก็แซ่บเนาะ
เดี๋ยวมื้อหลังสิเอามาเฮ็ด เอิ้นก๋วยเตี๋ยวหลอด
แซ่บได้
แบบว่าอัน
เนื้อเหนียวๆ ขึ้นนั่นน่ะ
มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแผ่นนั่นแหละ เฮามาลวกมันเป็นหลอดช่ำนิ้วมือน่ะ เอามาต้ม หรือพวกอันมักกะโรนี แต่มักกะโรนีบ่ค่อยมักกินเนาะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยววันหลังจะทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน คุณยายแล้วบ่ปรุงหยังเด้ พวกน้ำซอกน้ำส้ม พวกพริกแล้วบ่ใส่หยัง
บ่ใส่ก็แซ่บ
มันแซ่บอยู่แล้ววะ อันนี้แบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ใส่แต่พริก กับซอสพริก สังเกตเบิ่งแต่ละคนท่านผู้ชม ยังเหลือหน่อยเดียวในหม้อ แต่ก็บ่เหลือ เป็นยังไงมั่งคุณยาย อร่อยไหม
แซ่บอยู่
แซ่บ มันหัดกินบ่เบิดแล้ววะ
เด้น่ะ น่ะ นั่งตะขางเจ้าเด้น่ะ
ปาดแล้วว่าคือมึงสิกินเบิดบ่แล้ว โพดโพแล้ววะ
กินบ่เบิดก็นั่งตะขางเจ้าแล้วแม่เฒ่า
ยกถ้วยเลยโลดพรใส่ ตำหลายมันสิเหี่ย แต่ว่าอากาศมื้อนี้ก็ธรรมดาพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่หนาวเนาะ เบาๆ ลมเย็นๆ เมื่อวานนี่ก็แดดอยู่ นี่แหละ หม่องอยู่หม่องกินก็อยู่ใต้ต้นหมากหว้า
เบิ่งเบิ่ง บ่ต้องถาม นาคำป้อ นาคำป้อ บอกว่าร่ำรวยลงห้วยหว้าพุ้น ย่างลัดมาเดินหน้า
ไปแม่ป้าแล้วมันบ่มีหมองเรื่องเขาไปเอาคือบ้านจะว่าอย่าง
ไฟไหม้แล้วมันเหลือเป็นดอน
เอายายมาเขาอุตส่าห์บ่เอิ้น แล้วก็ยังจอบๆ มา
พี่ลืมทางเจ้า โอ้ย มาเลยคุณพ่อ
พี่ พี่มาเอาข้างหน้าพี่
คือมาขางก็
มันอยู่คนละร้าน ในร้านเฮียงกันนะ คือเครื่องแล้วออกมาเลย ว่าไปเข้าร้าน ต่อกันนะบ่ เนี่ยว่ามาฮอดกลางทาง ลืมถังพี่
เออ เลี้ยวหาอยู่ใช้มันเอาใช้เรามันคือเป็นถังอะ
เอานี่ดิ นั่นเด้อ เออ กินมันเบิด เจ้าอย่าย่อ เจ้าอย่าย่อ
บ่ได้ดอก
เอาตัวนี้ โอ้ คือได้แท้ๆ หัวกินมันเบิดเด้อ เออ กินบ่เบิด
อยากกินบ่เบิดแล้วบางถ้วยมันหลาย
กินบ่เบิดก็ให้ลุงเลินพุ่น คิดว่าเราอิ่มติ
จะไปปั่นลุงเลิน นี่เดี๋ยวสิบ่เอา
แต่ก่อนว่ามันบ่เบิด
แต่ว่าเราอะ
หม้อก็ยังครึ่งหม้อ
เราว่าเอามา เราว่า
เพิ่นหันบ่เบิด
มันหลาย พอกินพอแซ่บ พอตักเพิ่มนะ นานๆ เทื่อจังสิได้เฮ็ดกินพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาหลายมื้อแล้วแหละ ซื้อมา 4-5 มื้อแล้ว หังก็สิมีเวลาเฮ็ดกินมื้อนี้ เอาบ่ได้ปรุงบ่ยายมา
บ่ทันได้ชิม บ่ได้ปรุงเท่าไหร่
หมายถึงใส่พริกนั่นกับหอม
เอาบ่ละสามพริก
มันก็ดีแล้ว
พอดีแล้ว
มันบ่มักพริกนั่น ใส่พริก
แซ่บแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
เป็นหวัดแล้วคืออยากเข้าไปที่เอง
เพิ่นอยากสดมันฮ้อนเนาะ ขนาดตั้งมันผงไว้ก็ยังฮ้อนแล้ว
เราตักเป็นชั่วโมงแล้ว
นั่นน่ะนะ มันหลายไปจ้ะ
คันบ่อิ่ม บ่อิ่มตักอีกเด้อซิมอน เดี๋ยวสิว่าคือบ่เห็นเจแล่มากินช่วงนี้ บอกตรงๆ ว่านางไม่อยู่ นางไม่อยู่สักวัน เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นผู้นั้นผู้นี้
นางก็ดาราแถวหน้าเนาะ สู้ออกงานดู
บ่ได้มีปัญหาหยังกันดอกพี่น้อง นางไม่อยู่ นางคิวบ่ว่างแต่ละมื้อ บ่แม่นออกงานอีเวนต์เด้ งานบ่เว้น ช่วงนี้งานบุญหลายก็เรื่องนางเลยไปซุมื้อ นางไปหากินข้างนอกพุ้น
บุญบ้านพ่อมึงน่ะ
ส่วนใหญ่สิอยู่แต่ซิมอนพรชัย
วันที่ 8 เลย ที่ 8 ที่ 9
บุญบ้านนั้นก็ ยามนี้มันมีแต่บุญอยู่แล้ว มันก็บุญแต่บุญบ้านนั้นบ้านนี้
เออ
แซ่บพี่น้องเนาะ ประเภทเส้น ต้องไว้ใจบ่าวหมี ว่าสิผัดหมี่อยู่ บ่ได้กินแต่ดน แต่ว่าซื้อมาหลายมื้อแล้วล่ะ แต่ยังบ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้ผัด มื้อนี้ก็เลยต้มก๋วยจั๊บก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งกินผัดหมี่เนาะ ผัดหมี่สูตรบ่าวหมี หลายคนก็อยากซิม อิ่มแล้วมอน บ่อิ่มก็จักสิว่าจั่งใด ตักเต็มถ้วย
รับบ่ได้น้ำของมันน่ะ แต่คือ
สาวลอยแล้วกินได้อยู่เนี่ย กินบ่ได้บ่ เออ มันเป็นหมูนะ บ่ได้ใส่พริกเนี่ย ตักให้เราหน่อยเด้อ
ไม่ใช่ย่านเด้อ บ่กินแล้วเนาะ กินได้อะ กินได้ ลูก เออ ท้อง กินได้อยู่
จอยมึงอิ่มไหม
ลุงเลินจะได้ไปพิงอันกกหว้ากินพี่น้อง ถ้วยที่สอง โพดโพ
ยืนบ่อยู่ ยืนบ่อยู่ มันไปอันนั้นถ้วยอันค่าอยู่ห้องอีก
โอ้ย เห็นเด้ผู้
ผูกจะทก เออ นั่นแหละ ผูกอีก
ยืนจนเซ
เออ ก็มาย่างคือว่าแล้วคุณพาสุดเลย
ตักอีกเด้อ พรชัย คันบ่อิ่มยังอยู่ บ่มีกินก็พอดีเบิด กับยังเหลือสาวลอยเนาะ ในหม้อ
จ้างให้เบิด เดี๋ยวแม่เอาบ่เบิด เอาหาข้าวมึง
อันนี้บ่ได้มาเบิดสุคนเด้อพี่น้องเนาะ อันทีมหนึ่งกินข้าวอยู่เถียงยายลุน พี่ใหญ่ไข่ พี่ใหญ่สร้าง
พี่ใหญ่ไข่ไป พี่ใหญ่แล้ว
ไปแล้ว แล้วแล้วบ่
พี่ใหญ่ไข่
นี่ยังเหลืออยู่ประมาณสามถ้วยเนาะ นี่ท่านผู้ชม มันจะเริ่มอืดแล้ว
สามคน
ยังเหลือบ่หลาย พี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวบ่มีที่ไปกินก่อนพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี